พร้อมยังครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังมีคำถามในสังคมว่าพุทธศาสนาเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในสังคมได้หรือไม่นะครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะมานำเสนอในหัวข้อ กับการนะครับแก้ไขปัญหาในสังคมนะครับกลุ่มสมาชิกผมกลุ่มที่6นะครับ ก็มีอยู่4รูปด้วยกัน ผมพระนิพนธ์
ผมพระนิพนธ์โรจันโยครับ
ครับผมพระมิชัย
พ่อ ข้างบัง
นาวิโลนะครับคณะศาสนาและปรัชญาปีที่3ครับ แล้วก็สมาชิกเราคนหนึ่งไม่มาครับท่านนรมิตรครับ
ท่านไม่จบหรอก
ผมนายวีรพงษ์ ศรีสุโข
ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณนะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับที่เราหยิบยกมาเป็นเรื่องของประเด็นการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการหย่าร้างในสังคมนะครับ เราจะเห็นได้ว่าปัญหาการหย่าร้างเนี่ย ผมยกมาแค่สถิติ 5 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 2560 จนถึง 2515 กราฟสถิติต่างๆเนี่ย อันนี้คืออ้างอิงจากข้อมูลของทะเบียนราษฎร์ที่มีการจดทะเบียนหย่านะครับ ไม่ได้รวมถึงกลุ่มของที่เขาไม่ได้มีการจดทะเบียนหย่า อยากจะเห็นได้ทราบก็คือว่า 2560 เนี่ยเขาหย่ากันไป 121,617 คู่ครับ ปี 2561 นี่ 172,665 7,265 คู่ครับ 2562 เนี่ย 128,514 คู่ แล้วก็ไล่เรียงลงมาจนถึงปี 2565 นี่ เยอะสุดครับ เป็น 146,159 คู่ครับ จากสถิติข้อมูลข้างต้นจะเห็นได้ว่า ตลอดระยะ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปี 2515 มีการหย่าร้างเยอะที่สุดนะครับ เพราะอะไรครับ สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการหย่าร้างในสังคมในครอบครัวปัจจุบันนี้ก็คือ 1 ขาดความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้เป็นตัวสำคัญเป็นเมนหลักของการใช้ชีวิตคู่นะครับ แล้วก็ปัญหาเศรษฐกิจด้วยครับ การเงินรายรับรายจ่ายไม่สมดุลกันก็อาจจะเกิดปัญหาในครอบครัวได้ครับ บางคนมีภาระหนี้สิน มีลูกมีเต้าต้องดูแลครับ พฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับ ก็คือเรื่องของการนอกกายนอกใจกัน มีเล็กมีน้อย มีกิ๊กมีกั๊กอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เกิดการนอกใจกัน ข้อที่สุดท้ายก็คือเรื่องของการขาดหลักธรรมในการ ดำเนินชีวิตคู่ครับ หลักธรรมก็คือว่า ภรรยาก็ไม่ได้ทำตาม หน้าที่ของตนนะครับ บางทีก็แบบ ออกนอกหน้าที่ไม่ได้เป็นภรรยาในการที่จะอยู่ใช้ชีวิตตามหลักธรรมนะครับ เรายังมีคำถามอยู่ว่าบทบาทของศาสนาเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ไหมของฆราวาสธรรมนะครับ แน่นอนครับว่าพระธรรมเนี่ย เราจะนำพระธรรมเนี่ยคำสอนเนี่ยเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตามหลักของ ศาสนาพุทธเรานะครับ อาจจะเป็นฆราวาสธรรมพวกนี้ครับ การเสริมสร้างศีลธรรมและสติ อันนี้สำคัญครับ ถ้าหากว่าบ้านใดเรือนใดหรือว่าสังคมมีศีลธรรม และก็ดำเนินศีลธรรมด้วยการมีสติ ก็สามารถที่จะดำเนินชีวิต ในการครองเรือนได้ครับ มีการพระสงฆ์เราเนี่ยควรที่จะมีการสอนและให้ความรู้ รู้จักการให้อภัยกันด้วย สอนให้มีการให้อภัย ให้มีความอดทน ปัจจุบันนี้ที่หย่าร้างกันก็เพราะขาดเรื่องของความอดทนไปด้วยครับ แล้วก็เรื่องของความเสียสละเล็กๆน้อยๆ ให้กันนะครับ หลักธรรมที่ผมยกมานะครับ ในการช่วยป้องกันและแก้ไขปัญหาการหย่าร้าง ก็จะมีอย่างที่เห็นครับย่อยๆทั่วไปก็คือเรื่องหลักของพรหมวิหารสี่มีความเมตตาต่อกัน มีความกรุณา มีความมุทิตายินดีต่อกัน แล้วก็อุเบกขาวางเฉยในสิ่งที่มันไม่ควรที่จะทำให้มันเกิดเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยครับ สังคหวัตถุสี่นะครับ ก็มีเรื่องของทานปิยวาจา มีวาจาที่ไพเราะอันเป็นที่รัก อัตถจริยาและสมานตานะครับประมาณนี้หลักธรรมของศาสนาพุทธก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็คารวะธรรม6การเคารพซึ่งกันและกันนะครับ และหลักธรรมเหล่านี้พอใช้ไปแล้วจะเกิด ผลดีต่อครอบครัวยังไง เดี๋ยวหลวงพ่อนิพนธ์จะ แนะนำต่อไปครับ
การนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิตครับ คือการให้อภัยและเข้าใจในความแตกต่าง หมายความว่าคือว่าเราไม่มีอคติมีความคิดเห็น ที่ไม่ตรงกันแตกต่างกัน เราก็ให้อภัยกันยอมรับซึ่งกันและกันครับ และการสื่อสารด้วยวาจาไพเราะคือ พูดจาอ่อนหวานไม่พูดคำหยาบพูดความเป็นจริงครับ และการมีเวลาให้กันอย่างเช่นทำกิจกรรมร่วมกันคือ ช่วยทำงานในครัวทำผักสวนครัวปลู
อ๋อครับ
กต้นไม้ผลไม้แล้วดูหนังฟังเพลงร่วมกันครับเพื่อสร้างความอบอุ่นความเป็นกันเองในครอบครัวครับ การมีนะและการพัฒนาตนเองและคู่ชีวิตไปพร้อมกันนะครับ คือวางแผน แล้วก็ตั้งเป้าหมายชีวิตแล้วพัฒนาไปพร้อมกันครับ การนำหลักธรรมมาใช้ในชีวิต แก้ปัญหาในครอบครัวคือเล่าเรื่องย่อของคู่รักที่ เกือบหย่าร้างกัน คือ ชี้มองให้เห็นเหตุผลการหย่าร้างกันคือว่าไม่เป็นผลดีมีแต่ความแตกแยกทำให้เกิดครอบครัวแตกแยกแล้วก็เด็กมีปัญหาด้วยนะครับ การได้รับคำแนะนำจากพระสงฆ์ คือ การได้ รับฟังเรื่อง อะไรนะ
กับหลักธรรมคำสอน
พรหมวิหารสี่คือ เมตตาคือครับมีความรักเมตตาให้แก่กันครับมุทิตาคือว่ามีความยินดีและให้ความกำลังใจคือชมเชยคู่รักด้วยความจริงใจครับ อุเบกขาคือการวางเฉย คือ เมื่อมีความทุกข์มีปัญหาคือว่าเราคอยให้กำลังใจกันครับไม่ซ้ำเติมกันครับ อุเบกขาและอะไรอีกเนาะ
สุดท้าย
การ
ความเข้าใจ
เล่าเรื่อง สุดท้ายคือ หลักธรรม หลักพรหมวิหารและสติในการสื่อสารครับพรหมวิหารสี่ก็คือ
หลวงพ่อพูดไปแล้วครับ
เอาพูดอีกข้อเลย
ทั้งหมดในสุดท้าย
สุดท้ายนี่การปรับความเข้าใจกันได้ครับขอบคุณครับ
ประโยชน์จากการนำหลักธรรมมาใช้นะครับ อันหนึ่งก็คือลดความขัดแย้งครับการมีหลักธรรมมาใช้ก็ ให้ทำให้ความคิดเห็นตรงกันครับในครอบครัว สร้างความเข้าใจและ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นครับ
ส่งไปกันมา
ก็ ครอบครัวไหนที่มีหลักธรรมก็จะ ทำให้ความคิดเห็นตรงกันสร้างมีความเข้าใจกันมากขึ้นครับ ครอบครัวที่อบอุ่น ส่งผลดีต่อบุตรหลานก็คือ ทำให้ ไม่ให้เกิดการหย่าร้างกัน มี ลูกหลานก็ จะไม่กลายเป็นเด็กมีปัญหาครับ เป็นตัวอย่างแก่สังคมก็คือ การที่บุคคลภายนอกมองเห็นครอบครัวไหนที่มีธรรมะ เขาก็จะชื่นชมครับ แนวทางส่งเสริมการใช้หลักธรรมในครอบครัวครับ ข้อที่หนึ่งก็คือส่งเสริมกิจกรรมครอบครัวและวัดครับก็คือ ทางวัดก็จะมีการจัดกิจกรรมจัดอะไรให้อย่างน้อยก็ ควรมีอาทิตย์ละครั้งครับให้ครอบครัวได้เข้าวัด การจัดอบรมธรรมะสำหรับคู่สมรส ก็อย่างเช่น ธรรมะนาวาวังครับจะจัดคอร์สอบรม การบูรณาการธรรมะ ในหลักสูตรการศึกษาครับ ก็คือ การศึกษาก็ควรนำธรรมะมาใช้ สอน เด็กๆครับ สรุปนะครับ สาระสำคัญ การหย่าร้างเป็นปัญหา แก่สังคม ที่ส่งผลกระทบวงกว้างครับเพราะว่า อันที่หนึ่งเลยก็คือส่งผลกระทบต่อเด็กครับ ทำให้เด็กมีปัญหาพ่อแม่หย่าร้างกัน ก็อาจจะไปติดยาติดเหล้าติดเพื่อนขาดความอบอุ่นครับ พระพุทธศาสนาใช้หลักธรรมที่ช่วยป้องกันและแก้ไขได้ครับ ในการ จัดคอร์สอบรม ก็ ทำให้ ทุกคนมีความเห็นตรงกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นครับ การนำหลักธรรมมาใช้จะส่งผลดี ในระดับครอบครัว บุคคลและสังคมครับ ก็คือ ถ้าสังคมเรา นำหลักธรรมมาใช้ทุกคนก็จะมีความสุขครับ
ครับ
คำถามครับ
เปิดคำถามครับผม
ครับขออนุญาต อ๋อ ถาม อ๋อผม ขออนุญาตนะครับกลุ่มห้า คำถามนะครับคำถามแรกก็คือว่า ปัญหาการหย่าร้างที่มีข้อมูลในสไลด์เนี่ยไม่ติดขัดก็คือมันเป็นข้อมูลวิชาการของอันนี้ แล้วก็ปัญหา การหย่าร้างอันนี้ก็มีแล้วก็ฟังก็ ถือว่าดีมากครับ ประโยชน์ก็ดีแนวทางก็ดี แต่ว่าแนวทางมีแล้วขอทราบว่าวิธีแก้ไขปัญหาอย่าร้างก็คือว่า หลักธรรมก็มีในการใช้อย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่า มันขาดวิธีการก็เลยขอทราบวิธีการ
วิธีการในการแก้ปัญหาการหย่าร้างนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวมากครับสำหรับครอบครัวที่อยู่ร่วมกันนะครับ ประเด็นแรกคือเรามีทิฏฐิครับทิฏฐิมานะการถือตัวมีอีโก้ของกันและกันไม่ยอมวางอีโก้ของกันครับถ้าหากว่าครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งวางอีโก้วางทิฏฐิลงวางความเป็นถือตนถือตัวลงมาปรับเข้าให้เข้าใจกันคุยกัน ว่ามันจะหาทางออกร่วมกันได้ไหมประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่ามันทุกวันนี้ก็จะเห็นว่าบางครอบครัวก็สามารถที่จะไปต่อได้ครับถ้าหากว่าระดับจิตใจมันอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าหากว่าครอบครัวไหนที่รู้สึกว่าการเดินทางเป้าหมายชีวิตอนาคตมันแตกต่างกันแล้วก็ ต้องแยกทางกันไปแต่ว่าเราพูดถึงการแก้ไขครับว่า หลักธรรมหรือว่าหัวข้อที่เรานำมาเนี่ย สามารถที่จะแก้ไข การหย่าร้างในสังคม นะครับจริงๆแล้วก็คือว่าอย่างที่ท่านถามมา มันเริ่มจากการพูดคุยกันก่อนครับในครอบครัวก่อนนะครับ คำถามต่อไปครับ
กลุ่ม ที่สามครับ
ครับ
หลักธรรมสังหวัตถุสี่ครับใช้ได้จริงกับปัญหา ความเหลื่อมล้ำในสังคมได้ไหมครับ
สังคหวัตถุสี่ใช่ไหมครับ การสังเคราะห์ใช้ใช่ไหมครับใช้ได้ครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ เราอยู่ในช่วงเราอยู่ในสมัยที่เป็นบริโภคนิยม ต่างๆนะครับ การปรับความเข้าใจกันการใช้ชีวิตในสังคมเนี่ย ก็ต้องอิงอาศัยหลักธรรมเหล่านี้ครับ ครับผม ครับก็ถ้าหมดคำถามแล้วก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ